ตอนนี้ไปก็ เริ่มคุยกันในเรื่องพระกรรมฐาน เอาแบบคุยกันดีกว่า เพราะเลขจะออกมั้ง เอาแบบคุยกันนะเพราะว่า กรรมฐานจริงๆที่ญาติโยมพุทธบริษัททำนี่ ถ้าไปหวังเฉพาะเวลาสงัด เราจึงทำสมาธิ อาการแบบนั้นเป็นอาการของการฝึกใหม่ ไม่ใช่อาการของผู้ทรงกรรมฐานจริง เพราะการฝึกใหม่หมายความถึงเวลาสงัดก็นั่งหน้าพระบ้างเข้าที่สงัดบ้างเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาและพิจารณา อย่างนั้นถือว่าการฝึกคือฝึกการทรงตัวในด้านกุศล ให้จิตคิดว่าสิ่งนี้เป็นกุศล อย่างว่าภาวนาว่าพุทโธก็ดี สัมมาอรหังก็ตาม อย่างนี้เป็นพุทธานุสติให้ถือว่าเวลานี้เรานึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเป็นการฝึก นี่ถ้าทำกันจริงๆที่กรรมฐานจะคุ้มครองได้จริง จะต้องไม่เฉพาะเวลาฝึก คือเวลาเราฝึกการทรงตัวนะก็ต้องการให้ยามปกติมีความรู้สึกตามนั้น ก็นั่นก็หมายความว่าขณะที่ฝึกการทรงตัวจิตเป็นกุศล ยามปกติที่เราไม่นั่งหลับตาแบบนั้นนั่งคุยกันอยู่ก็ตาม <coughs> ทำงานก็ตามถ้าคุยเรื่องอะไรก็คุยกันไปตามเรื่อง จิตก็ตั้งอยู่ในเรื่องที่เราจะคุยอันนี้เป็นของธรรมดา เวลาทำงานจิตก็ต้องนึกถึงงาน แต่เวลาว่างจากการคุยเราเวลาว่างจากงานจิตน้อมไปด้านกุศล คือถ้าจิตหายไปก็คิดว่าเราเคยทำทานให้ทานไว้ เคยให้ทานกับสัตว์บ้าง ให้ทานกับคนบ้าง ถวายทานกับพระสงฆ์บ้างนึกถึงทานของการกุศลก็ดี นึกถึงเราเคยใส่บาตรเคยฟังเทศน์เคยบูชาพระเคยเจริญภาวนาก็ตาม ให้น้อมถึง จิตน้อมถึงกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าจิตน้อมถึงกุศลให้มันเพลิดเพลินในกุศล คำว่าจิตน้อมถึงกุศลด้วยความมั่นใจตั้งใจจริงวันหนึ่งสัก 2-3 นาทีก็ถือว่าใช้ได้ จิตจะได้มีอารมณ์ชิน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย เราจะไปคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในขณะที่เราเจริญกรรมฐานอันนี้มันไม่ได้ <coughs> มันบอกกันแน่นอนไม่ได้ให้จิตมีการทรงตัวอย่างกับถ้ามีอารมณ์สูงหน่อย เข้าในเขตวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณตามแบบอย่างอ่อนก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้ว่ากันตามแบบ แต่วิปัสสนาญาณอย่างสูงอย่างเข้มจริงๆก็ได้แก่อริยสัจ ขึ้นต้นด้วยทุกข์ อริยสัจที่จริงๆเราใช้ตัวเดียวก็พอใช้ทุกข์แต่ความจริงการเจริญวิปัสสนาญาณได้อริยสัจที่ง่ายนะง่ายไม่ใช่ลง ลืมง่าย ความจริงมันจะไม่เหมือนกันหรอกวะฉันว่ามันง่ายนะ การเจริญอริยสัจไม่ต้องไปนั่งเกลียว ไม่ต้องไปนั่งหลับตา ให้จิตมันชินกับอารมณ์ ถ้าจิตมียามว่างหายเพลีย เห็นคนเดินไปเดินมาก็คิดว่าคนที่เดินไปเดินมาทุกคนเนี่ยเดินด้วยเพราะความทุกข์ ใช่ไหม ถ้าไม่มีทุกข์เขาไม่เดิน ก็เดินไปไหนเดินไปซื้อของก็ทุกข์เพราะมันหิวใช่ไหม เพราะหิวในอาหารต้องการอาหารจึงไปซื้อของมาเพื่อจะรับทาน หรือว่าถ้าเดินไปหาหมอก็ทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บ เดินไปทำกิจการงานก็ทุกข์ว่าสมบัติมันไม่พอต้องสั่งสมสมบัติไม่พอเพื่อใช้จ่าย รวมความว่าคนทุกคนที่นั่งอยู่ก็ดี เดินไปทำงานทำการก็ดีทำอะไรอยู่ก็ตามทุกอิริยาบถเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีใครมีความสุขจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ของชาวบ้านเนี่ยไม่น่าจะสนใจมากนัก ให้สนใจทุกข์เราเองให้มากที่สุด เพราะทุกคนอื่นเราไม่เห็นจริง เขาป่วยไข้ไม่สบายมีทุกขเวทนาหนัก เราได้ทราบข่าวขึ้นนี่เป็นข่าวปวดหรือร้อนหรือหนาวหรืออะไรนะก็เข้าใจว่าหรือเฉยๆถ้าเราโดนเขาเองเลยรู้จักทุกขเวทนา ฉันต้องมองเห็นทุกข์ของเราให้หนักที่สุด ให้เห็นทุกข์เป็นประจำ ถ้าถามไม่เห็นทุกข์จะดีหรือ ญาติโยมว่าดีหรือไม่ดีฉันไม่ทราบ แต่พระพุทธเจ้าแต่ว่าดี เคยฟังพระเจ้าท่านพูดไหม ยิ้ม ไม่เชื่อไปถามพระพุทธติ เกิดคนที่เห็นทุกข์เป็นคนดี ก็ถือว่ามีความฉลาดพอ แล้วคนที่ขาดความฉลาดจะมองขาดความฉลาดมองเห็นทุกข์ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะการเกิดของคนมันเต็มด้วยความทุกข์ ไม่มีใครมีความสุข อยู่ในครรภ์มารดาทุกข์หนักเราจำไม่ได้ คลอดมาใหม่ๆมีทุกข์หนักเราช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นเราก็จำไม่ได้ใช่ไหม ตอนนั้นหิวกว่าจะรู้สึกตัว คนก็ไม่ช่วยต้องร้อง มันหิวเต็มที่จึงร้องทุกขเวทนาครอบงำหนัก ก็รวมความว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วก็พบแต่ความทุกข์ โตขึ้นมาแล้วสามารถช่วยตัวเองได้เราก็พบกับความทุกข์อีก หิวเราก็ต้องหากินการหากินก็เต็มไปความทุกข์มันทุกข์จึงไปกิน แต่ของที่มีกินได้มันมาจากความเหนื่อยยากมาจากความทุกข์ การประกอบกิจการงานทุกอย่างไม่มีความสุขมีความทุกข์ทั้งหมด ทุกข์นอกจากจะหิวก็หายมีความต้องการให้ความแก่ก็เป็นปัจจัยเป็นเหตุแห่งความทุกข์ แก่เข้ามาถึงก็ทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงก็ทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็ทุกข์ ก็รวมความว่าเราเกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่สุดในโลกมนุษย์ สัตว์อย่างอื่นประเสริฐไม่เท่ามนุษย์เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นคิดว่ามนุษย์มันระยำที่สุด นะ มองหน้าแล้วแต่เป็นมนุษย์เป็นคนนะ คือว่าสัตว์อย่างอื่นเสือที่ว่าดุร้าย ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยยินข่าวเสือกัดใครเลย นะ แต่คนนี่กัดปลาวันหลายตัว เปล่าอ่ะ ฮะ ไม่ได้ทำกันกินก็ทำอ่ะ ใช่ไหม คือความว่าสัตว์มนุษย์เนี่ยฆ่าสัตว์ไม่จำกัด แต่เขาก็ยกย่องว่าสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ รวมความจริงๆแล้วสัตว์มนุษย์ก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็มีทุกข์เหมือนกันใช่ไหม มีความเกิดเหมือนกัน แก่เหมือนกัน มีความป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกัน มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเหมือนกันมีความตายเหมือนกัน ก็รวมแล้วสัตว์ทุกประเภทในโลกนี้เต็มด้วยความทุกข์ ในเมื่อเราเห็นทุกข์คนใดเห็นทุกข์คนนั้นที่ว่าเห็นอริยสัจ คนไหนเห็นอริยสัจจริงคนนั้นมีสิทธิ์เป็นพระอริยเจ้า คนที่เป็นพระอริยเจ้าก็มีสิทธิ์ไปนิพพาน คนที่มีไปนิพพานได้แล้วก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาเกิดเป็นคน ผิดมั้ย ไม่ผิดเลย บ่ายมีคนมาถาม มีคนก็เคยถามว่าพระอรหันต์นะ พระอรหันต์ที่ไปนิพพานแล้วจะแบ่งมาเกิดได้ไหม เคยแบ่งไหม มีคนมาถามจริงๆนะจะเป็นวานนี่เอาที่วัดก็มีบ่อยๆแต่ความจริงเขาบอกให้ทราบว่าพระอรหันต์เนี่ย มาเกิดอีกไม่ได้นะ แล้วก็อ๋อมีข่าวจากหนังสือนะมั้ง ก็บอกว่าพระโมคคัลลาท่านจะแบ่งภาคมาเกิดพระสารีบุตรจะแบ่งภาคมาเกิด ไม่ถามจริงๆนะเขาไม่บอกนะ ก็เลยคิดว่าไอ้วิชาที่มันมาจากไหน เป็นความเห็นผิดชัดแต่เราก็ไม่โทษเขานั่นเป็นความรู้เบื้องต้นใช่ไหมอาจจะพลั้งพลาดได้ ก็รวมความว่าญาติโยมทุกคนยามเห็นอริยสัจให้มาก คำว่าให้มากมันได้หมายความต้องเข็นกันทั้งวัน วันหนึ่งตื่นขึ้นเช้ามาพยายามเห็นทุกข์เสียก่อนตอนเช้ามีความสำคัญมากแต่ยังไม่เหนื่อย พอตื่นขึ้นมาเช้าพับ กิจประจำวันไปไหนไปไหนใช่ลง ไปส้วม ใช่ไหม พระพุทธเจ้าบอกการหิวกระหายก็ดีปวดอุจจาระปัสสาวะก็ดีก็เป็นทุกข์ อย่างนี้เป็นนิพัทธทุกข์ทุกเนืองนิดทุกประจำวัน เราต้องเห็นว่าไอ้ทุกข์อย่างนี้ต้องถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ตามมันมาจากไหน มันก็มาจากความเกิด เพราะเราเกิดเป็นคนและเกิดเป็นสัตว์ก็ต้องมีการถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่ไปถ่ายมันก็ทุกข์ ก็ความว่าตอนเช้าขึ้นมาให้พบคำว่าทุกข์ ว่าการเกิดมันทุกข์อย่างนี้ ตอนสายก็มีความหิวก็หายความหิวความหายก็เป็นทุกข์ หลังจากนั้นรับทานอาหารแล้วก็ทำงานทำการเพื่อแสวงหาทรัพย์สิน การประกอบกิจการงานแสวงหาทรัพย์สินก็เป็นการของความทุกข์ ก็นั่งใช้ปัญญาพิจารณา ว่าเราต้องเกิดอะไรทำให้เราเกิด จะไปโทษพ่อโทษแม่ท่านนะ ไม่ถูก พ่อแม่หลายคนพยายามจะมีลูกก็ไม่มีใช่ไหม ที่ไปโทษท่านไม่ถูก สิ่งที่ทำให้เราเกิดก็มีสี่ หนึ่งกิเลส สองตัณหา สามอุปาทานสี่อกุศลกรรม ถ้าในสี่อย่างนี้ยังมีในเราเพียงใด การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะยังมีอยู่เพียงนั้น นี่ถ้าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะมีอยู่เราก็ไม่พ้นทุกข์ ฉะนั้นเราก็พยายามหนีทุกวันละน้อยต้องหนีทุกวัน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บลืมตาขึ้นมานึกถึงงานที่เราจะพึงทำงานทุกอย่างที่จะทำต้องมีความเหนื่อยยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับทานอาหารรับทานอาหารจะคิดว่าไม่ทุกข์มันทุกข์นะทุกข์ไหม ทุกข์ตรงไหน เขาบอกหามาประกอบความจริงการหามาแล้วมันก็ทุกข์ มีตอนหิวเนี่ยกินใหม่ๆไม่ทุกข์มัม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 ไม่ได้ฟังเสียงแล้วนะ พออิ่มแล้วที่มือก็เหม็นปากก็เหม็นโอ้ช้อนเชิญเหม็นชามเชิญเหม็นไปหมดใช่ไหม ไอ้ตัวเหม็นนี่มันตัวทุกข์ใช่ไหมต้องรีบล้างมือล้างปากล้างถ้วยล้างชามโอ้สกปรกเหลือเกินเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าทุกข์ ตอนหิวไม่รู้แม่ล่อทำไมเนี้ย ก็ลองความว่าทุกอย่างมันมีความทุกข์ แล้วก็หาทางหนีความทุกข์คือตัดกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม กิเลสได้กับความเศร้าหมองของจิตคืออารมณ์เลว จะถือว่ามันชั่วจัดทุกอย่างก็ไม่ได้ ต้องถืออารมณ์เลวบูชาความเลวมากกว่าบูชาความดี อะไรที่มันไม่ดีไม่งามกิเลสมาสอนบอกว่าอย่างนี้ดีใช่ไหม อย่างคนเกิดมาแล้วต้องแก่ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องมีเป็นของธรรมดา ถ้าต่อไปก็การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ต้องมีเป็นของธรรมดาในที่สุดก็ต้องตาย แต่ว่าเจ้ากิเลสมันบอกว่าเองต้องไม่แก่นะใช่ไหม เราก็เชื่อกิเลสว่าเราจะไม่แก่ ในเมื่อความแก่เข้ามาถึงเราจริงๆความสะดวกในการประกอบกิจการงานไม่มีก็เป็นทุกข์ใช่ไหม นี่การเราเชื่อกิเลสมันมาพบความทุกข์ไอ้ตัณหา ตัณหาแปลว่าความทะยานอยาก พูดภาษาไทยง่ายก็คือความอยาก อยากได้อย่างโน้นอยากได้อย่างนี้ไอ้ตัวอยากนี่คือตัณหา ถ้าศัพท์ว่าตัณหานี่ก็อย่าคิดว่ามันเลวเสมอไปนะ ต้องคิดว่าถ้าอยากชั่วจึงเป็นตัณหา ถ้าอยากดีเป็นธรรมฉันทะเฮ้ ยุ่งทีไหม อยากจะร่ำรวย ถ้าอยากร่ำรวยเพราะสัมมาชีวะอันนี้เป็นธรรมฉันทะไม่ใช่ตัณหา ถ้าอยากจะรวยเพราะการโกงเขาขโมยเขายื้อแย่งทรัพย์ของเขาอันนี้เป็นตัณหาเป็นกิเลสใช่ไหมกิเลสตัณหาใช่ไหม แต่ว่าการแย่งเขาขโมยเขาโกงเขาเป็นของดีความชั่วคิดว่าเป็นความดีนี่เป็นกิเลส ถ้าหวังจะประกอบกิจการงานทุกอย่างเพื่อหามาได้เป็นทรัพย์สิน หรือมีความสุขเพื่อการทำมาเพราะทรัพย์สินที่มีอยู่ แต่ว่าเป็นสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมอันนี้ไม่ใช่ตัณหามันเป็นสัมมาชีวะอย่างที่หาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม ถ้าเขาเพียงได้เพียงการคิดก็ถือว่าเป็นธรรมฉันทะมีความพอใจในธรรม เขาพอใจในธรรมก็หมายความพระเจ้าทรงสอนว่าถ้าไม่โกงเขา ทำให้ด้วยความสุจริตธรรมเป็นของดี ตามคำสอนพระพุทธเจ้า ที่ในหนึ่งที่พระเคยถามกันเขาเทศถามกันบอกอยากได้โน่นอยากได้นี่ก็เป็นกามตัณหา สิ่งใดที่ยังไม่มีขึ้นต้องการให้มีขึ้นเขาเรียกกามตัณหา เขาถามว่าคนที่ต้องอยากไปนิพพานเป็นตัณหาหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า ตอบให้ถูกนะ ฮะ เป็นฝ่ายกุศล ก็ว่าคนที่อยากไปนิพพานเป็นธรรมฉันทะคือมีความพอใจในธรรม อย่างพวกที่ญาติโยมพุทธบริษัทเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ และอยู่ที่บ้านก็ตาม ต้องการอยากจะถวายทานแก่พระสงฆ์ อยากจะสงเคราะห์คนที่มีความทุกข์มีความลำบากขัดสนยากจน อยากจะสงเคราะห์สัตว์ที่มีความทุกข์มีความหิวโหยอาหารที่ความเป็นอยู่ไม่สะดวกก็ตาม ทั้งหมดนี้ไม่ถือว่าเป็นตัณหา จัดให้เป็นธรรมฉันทะคือมีความพอใจในธรรมเป็นสังหวัตถุนะ สังหวัตถุคือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ถ้าการอยากให้ อาหารแก่สัตว์ อยากให้ทรัพย์สินบางอย่างหรืออาหารการบริโภคแก่คนที่ยากจนเข็ญใจ อยากถวายทานแก่พระ อย่างนี้นะ ท่านถือว่าเป็นธรรมฉันทะ ถ้าตัวอยากตัวนี้ตัวคิดอยากมันคิดยังไม่ลงมือทำ เป็นจาคานุสติกรรมฐาน ใช่ไหม เข้าใจมันไม่ยาก คือตัวอยากจะให้นี่ยังไม่ได้ให้ เห็นเดินไปเดินมาสัตว์มันท้องไอ้สุนัขตามข้างถนนมันท้องกิ่วมันหิวใช่ไหม อันนี้ถ้าเรามีสตังค์เราจะซื้อขนมเรามีข้าวเราจะให้มีของจะให้แต่มันยังไม่ได้ให้ ไอ้ตัวอยากจะให้เห็นคนขอทานก็อยากจะให้เห็นพระสงฆ์เดินมาก็อยากจะถวาย มันเป็นเพียงแค่อยากเฉยๆเรายังไม่ได้ให้ตัวอยากตัวนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน คือคิดจะสงเคราะห์คิดจะให้ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะ ตัวคิดจะสงเคราะห์คิดจะให้แต่คิดไว้เสมอนั่นมันเป็นฌาน อาการอย่างนี้จะเป็นฌานได้ต่อเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นทุกขณะ ขณะที่เห็นสัตว์มีทุกข์คนมีทุกข์พระมีทุกข์ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เห็นเขาทุกข์ก็อยากจะสงเคราะห์ความอยากมันเกิดขึ้นทันทีทันใดโดยไม่ต้องบังคับ อยากจะให้อย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานฌานแท้นะอย่างนี้ฌานแบบแท้ไม่ใช่ฝึกไหม ไม่ใช่ฝึกเป็นตัวแท้จริงๆถ้าจะถามว่าถ้าฌานในจาคานุสติกรรมฐานเกิดขึ้น จะมีผลอะไรดีบ้าง ก็ขอตอบว่าเพียงแค่อยากยังจะไม่ให้ยังไม่ได้ให้ เห็นสัตว์หิวอยากให้ เห็นคนหิวอยากให้ เห็นพระหิวก็อยากให้ หรือแม้แต่สัตว์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามความอยากอย่างนี้ทรงตัว เห็นแล้วเดินไปถึงบ้านยังคุ้นคิดถึง ถ้าว่าคนประเภทนี้ถ้าตายไปแล้วนรกเขาไม่ต้องการเขารังเกียจ ไม่ว่า คนแค่อยากยังไม่ทันลงมือให้อยากจริงๆอยากสงเคราะห์แต่มันไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีของจะให้ เพียงแค่นี้จิตเป็นมหากุศล อย่างนี้ตายแล้วเข้าเขตนรกบันไดเขารังเกียจเขาไล่ตี นี่น่าเสียดายนะ บ้านกว้างๆนายให้เราอยู่บ้าง เพราะอะไรเพราะจิตเป็นฌาน ถ้าขณะที่ยังป่วยไข้ไม่สบายใกล้จะตาย จิตยังคำนึงถึงความต้องการจะให้อยู่ ท่านถือว่าเป็นฌานในจาคานุติกรรมฐานถ้าเป็นอย่างนั้นตายเมื่อไรไปพรหมนั้นเป็นพรหมทันทีไม่ใช่ของเล็กของหนักมากใช่ไหม ตอนนี้สำหรับจาคานุติกรรมฐานนี่อานิสงส์ก็สูงมาก มันหอนกันไป จาคานุติกรรมฐานถ้ามีเป็นปกติ ต่อไปถ้ากำลังสูงขึ้นจิตในเมื่อนึกถึงจาคะเกิดขึ้น ในเมื่ออารมณ์ทรงตัวเวลานั้นนิวรณ์ก็ไม่กวนใจ ถ้านิวรณ์กวนใจมันก็คิดไม่ได้ ขณะใดที่จาคานุติกรรมฐานเกิดขึ้นประจำใจนิวรณ์ไม่กวนใจเวลานั้นจิตก็มีปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นเพราะสมาธิตัวนี้ ถ้าปัญญาเกิดขึ้นปัญญาเบื้องต้นเกิดขึ้นก็สามารถไปสวรรค์ได้ ปัญญาอย่างกลางเกิดขึ้นก็สามารถไปพรหมโลกได้แต่อาตมาจะไม่พูดสองอย่างนี้ ถ้าปัญญาตัวสุดท้ายเกิดขึ้น นั่นคือมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเรานี่ก็มีทุกข์ สัตว์ทั้งโลกก็มีทุกข์การเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ ถ้าหากว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้เราเกิดกี่ชาติก็ทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการการเกิดแบบนี้ต่อไปอีก ขึ้นที่ว่าการมีร่างกายเพื่อความเกิดจะไม่มีสำหรับเราต่อไปเราต้องการนิพพาน อย่างนี้มันเกิดคิดขึ้นมาเองวันละนิดวันละ 2-3 นาทีแล้วนาที2 นาทีก็ตาม เพียงแค่อย่างนี้ตื่นขึ้นมาใหม่ๆไม่คิดตามนี้ก็ตาม เวลากลางวันทำกิจการงานคุยกับเพื่อนบ้างทำงานบ้างเพราะว่างจากการคุยงานว่างจากงาน มันเหนื่อยจิตก็คิดว่าไอ้นี่มันทุกข์ เราไม่อยากเกิดมาเพื่อทุกอย่างนี้อีกหรือก่อนจะนอนคิดสักหน่อยก็ตาม เวลาไม่จำกัดก็เป็นเวลาปกติถ้าคิดอย่างนี้ทุกวัน เวลาที่ทุกคนจะตายป่วยหนักครั้งสุดท้าย อารมณ์นี้จะทรงตัวจะเข้ามาสิงใจทันทีอกุศลก็ครอบงำจิตไม่ได้ เพราะนี่เป็นมหากุศลใหญ่มากเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงสุด ในเมื่อมหากุศลใหญ่ก็ครอบงำจิตอกุศลเข้าไม่ได้ไอ้ตัวบาปไม่มีโอกาสเข้ามาแทรกใจ เหลือแต่บุญจิตจะทรงตัว ทรงตัวแบบไหนทรงตัวก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะพัง ไม่รู้ว่าร่างกายจะพังใจก็เฉยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย เวลาพร้อมกันนั้นก็จิตใจก็ไม่ห่วงทรัพย์สิน ไม่ห่วงคนเบื้องหลังถือว่าตัวเราเองก็จะตายความตายเป็นของธรรมดา ทุกคนก็สามารถทรงชีวิตอยู่ที่ทรงชีวิตอยู่ได้ตามความสามารถของเขาจิตก็ประสบ อารมณ์ก็จะเป็นสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณคือการวางเฉยในร่างกายถือว่าตายเป็นของธรรมดาของมันอยากจะตายก็เชิญตาย ถ้าตายคราวนี้เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานถ้าเราเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้วันไหนจะตายวันนั้นเป็นพระอรหันต์ สำหรับฆราวาสนะ ในเมื่อเป็นอรหันต์นั้นต้องนิพพานในวันนั้น ตามบาลีท่านบอกว่าฆราวาสถ้าเป็นพระอรหันต์ ฆราวาสถ้าเป็นพระอรหันต์จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินพระอาทิตย์ตกดินในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าเนื้อแท้จริงได้ปรากฏในสมัยพระพุทธเจ้า ฆราวาสที่เป็นอรหันต์นิพพานวันนั้นทุกคน รวมความว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาแต่พุทธบริษัท ให้ถืออารมณ์ธรรมดาเป็นสำคัญยามปกตินะ อย่าถือว่าเวลาสงัดที่เรานั่งเข้าสมาธิเป็นเวลาสำคัญ เวลานั้นก็สำคัญถือว่าเวลานั้นเป็นการฝึกเพื่อการทรงตัวของจิตที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลที่ต้องการให้มีความรู้สึกประจำตอนกลางวันและยามปกติถ้าทำงานอยู่ก็ตามเลิกงานแล้วก็ตาม เวลาไหนก็ตามมันว่างนี่จิตก็คิดขึ้นมาเองไม่ต้องบังคับ ว่าความทุกข์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเพราะเราเกิด เราเกิดเพราะอะไรเพราะกิเลสคือความเศร้าหมองคืออารมณ์ชั่วของจิต ตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากได้ตามกำลังที่กิเลสสั่ง อุปาทานมีความยึดมั่นถือมั่นไว้สิ่งที่กิเลสสั่งสอนเป็นของดียึดมั่นไม่ปล่อย อกุศลกรรมทำด้วยความไม่ฉลาดตามกิเลสสั่ง ความอาการเนื้อสี่อย่างนี้เป็นปัจจัยเราเกิดเวลานี้เราจะตัดกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม เราจะตัดแบบไหนก็ตัดแบบง่ายๆคือหนึ่ง ไม่ลืมความตายของชีวิต รายการที่สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ รายการที่สามมีศีลกรรมบท10ให้ครบถ้วนเป็นการทรงความสงบของจิต และก็รายการที่สี่ตัดกิเลสตัวสุดท้าย ตัดฉันทะคือความพอใจในการเกิด เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม ตัดราคะเห็นว่าความเกิดในเมืองมนุษย์มันสวยสดงามเทวดากับพรหมสวยสดงามอย่างนี้เราไม่ต้องการ ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าคิดอย่างนี้เพียงวาระเพียงแค่2 นาทีนะ วันละวาระ2 วาระตัวนี้คิดให้เป็นประจำ ถ้าเป็นประจำได้ก็จะดีเฉพาะเวลาจำกัดเวลาที่บังคับ ยังตั้งใจว่าถ้าตื่นเช้าเราจะคิดอย่างนี้ ก่อนหลับเราจะคิดอย่างนี้ และต่อมาใหม่ๆมันก็เผลอบ้างอะไรบ้าง ระยะหลังๆต่อไปพอตื่นปั๊บอารมณ์คิดทันที แล้วพอใกล้จะหลับหัวถึงหมอนก็คิดทันทีอย่างนี้ถือเป็นฌาน อารมณ์เป็นฌานแล้วเป็น ในการในวิปัสสนาญาณขั้นสูงสูงสุด คือการไม่ติดมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกนี่ถือว่าตัดอวิชชา อารมณ์อย่างนี้ถ้าทรงตัวบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทคำว่าทรงตัวไม่ใช่หมายถึงทั้งวันนะจะเผลอนะฆราวาสมาทั้งวันไม่ได้พระก็ไปได้เหมือนกันเอายามว่างที่โอกาสมีขึ้นจิตมันนึกอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆทุกคนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง ชาตินี้หวังนิพพานแน่นอน นี่เวลาก็จะหมดพูดไปมาไม่รู้พูดอะไรบ้าง ก็เหลือเวลา3 นาทีเศษสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทที่มาใหม่ การเรียนกรรมฐานถ้าบังเอิญท่านที่มาใหม่มาที่นี่ใหม่ แต่ก็บังเอิญเก่ามาจากที่อื่น เวลาภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม ให้รักษาอารมณ์เดิมที่ฝึกมาแล้วอย่าเปลี่ยน ว่าถ้าเปลี่ยนบางทีท่านทำเป็นฌานมาแล้วถ้าเปลี่ยนใหม่ปั๊บเป็นต้องขึ้นต้นใหม่ การเจริญสมาธิวิปัสสนาญาณย่อมมีอานุภาพเสมอกันอานิสงส์เสมอกัน แต่ว่าญาติโยมพุทธบริษัทที่ใหม่จริงๆไม่เคยปฏิบัติมาก่อนเลย ให้ปฏิบัติตามนี้ ก่อนภาวนาคิดว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ ชาติทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ในเมื่อเกิดมาเพื่อทุกข์อย่างนี้อีกเราก็ไม่ขอเกิด ถ้าร่างกายตายไปขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นก็รู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธเอาแค่นี้นะ ยิ่งกว่าจะหมดเวลา20 นาที ถ้าญาติโยมที่เก่าแล้วก็ว่าตามอัธยาศัยนะ แต่ว่าระวังอย่าไปอธิษฐานขอดูเลขหวยก็นะ แต่แถวนี้เป็นตับเนี่ย ยังนึกว่าไม่รู้ยังนึกอะไรบ้าง